สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ กับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอสาระดีๆอีกแล้วนะครับ ปกตินะครับไม้กวาดดอกหญ้าเรานะครับ แบบนี้นะครับเราจะ ใช้ได้ประมาณสามเดือนนะครับเขาก็จะ ขาดหลุดไปนะครับ ก็ไม้กวาด หนึ่งอันก็ประมาณ ครึ่งร้อยนะครับห้าสิบหกสิบบาทเลยนะครับ เราวันนี้เรามาถนอมไม้กวาดกันนะครับ ด้วยการ ใช้น้ำแบบนี้นะครับ เป็น น้ำเกลือนะครับ ที่เราต้ม น้ำแล้วก็เอาเกลือใส่นะครับ ก็ น้ำขนาดนี้เราใส่เกลือไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อให้เกลือเขานะครับ เราจะราดไปตรงช่วงบริเวณ คอตรงไม้กวาดนะครับ เพื่อให้ ไม้กวาดดอกหญ้าเรามีความเหนียวนะครับ ไม่ขาดง่ายๆนะครับ ก็ปกติเราก็ใช้ประมาณสามเดือนสี่เดือนนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้แล้วก็จะใช้ได้ประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับเดี๋ยวเราทำการราดเลยนะครับ นี่นะครับราด เพื่อให้ก้านไม้กวาดเราเหนียวนะครับ หรือบางท่านก็จะราดไปเยอะๆแบบนี้เลยนะครับราดไป ให้ นี่นะครับเราวิธีทำง่ายๆนะครับทำให้ไม้กวาดเราใช้งานได้นานนะครับ แบบนี้นะครับหลังจากที่เราราดแล้วนะครับเราก็จะเอาไปตากแดดนะครับ ให้เขาแห้งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอามาใช้งานได้นะครับ ก็เพียงแค่เราทำแค่นี้นะครับ จากไม้กวาดที่เราใช้ได้สามเดือนสี่เดือนนะครับ ก็จะใช้ได้ หกเจ็ดเดือนหรือถึงหนึ่งปีเลยนะครับ ก็เป็นการประหยัดรายจ่ายเราไปอีกทางหนึ่งนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ